เฝ้ามาฟัง
เป็นยังไงก่อนผู้ใดมาหานี่
ผู้ใดมาหาเลย
ครับ อันนี้ลูกสาวมาหาครับ ลูกสาวมา
โอ้อันนี้ลูกสาวอาจารย์อ๊อดครับผม
เล่นมายามครับครับ ลูกสาวคนไงครับ
อันนี้น้องใน
ผมกับน้องในครับ นี่พี่สาว
เป็นยังคือให้ลูกมาหาคือให้
ไอ้บ้าครับ มัน เห็นหน้าลูกแล้วมันเป็นยังไงล่ะครับ มันสึ่งครับ
ว้าย
นี่ครับลูกสาวครับอ้าวพ่อหอมใจบัดลูก
ลูกสาวมาหา ว้ายอยากเป็นสาวแล้ว
ครับ นี่ลูกสาว
บอกว่าปะเนี่ยบอกว่าแล้วปะเนี่ย
หอนอยู่ไปไฟ
ว่าก็สิกลับบุรีรัมย์
บอกว่าครับเป็นหมาหัวเน่าครับอันนี้ลูกสาวมาแล้วครับอันนี้
เขากลับคือเก่าก็บ่ฮักดอก
เอ้ยเขาหักกว่าคือเก่าละนี่ครับ ลูกสาวครับนี่
อย่าหายอะไรแม่งยังกลัวเป็นดาราลูกบอกแค่
สาวไงผมครับ
มาหยังก็ว่าลูกสาวมาหยัง
ไหน
แง้มกล้องลูก
มาหับน้องว่ากลับบ้าน
ไหนหวัดดีเพิ่นก่อนเนี่ย ชื่อหยัง
ชื่อน้องใน
น้องในลูกสาวลาบ่แม่นลูกสาวลาอันนี้ลูกชาย
ลูกผู้ใด
อาจารย์
ลาอาจารย์อ๊อดบอกว่า
อาจารย์ว่ายัง
เดี๋ยวไปยืนเทียบกันเบิ่งหน้าพี่กับน้อง
สาย
ครับ
โอ้ย
เลือดเดียวกันนะครับพี่น้องเนี่ยสายเลือดเดียวกัน
มันแม่นอยู่บ่
แต่ละหน้าแต่ละตาแต่ละผิวพรรณนี่บ่คือกันครับผม
เบิ่งพี่บัดขาวเบิ่งน้องเบิ่งมานี่ สิไปบุรีรัมย์มาติ
แม่น
ไปเฮ็ดหยัง
แม่หนัง
ไปเรียน
โอ้
แม่หนังน้ำกลนข้ามน้ำกลนอ่ะ
แม่นครับ
มันต้องได้ยังสิ
ว่าสิกลับไปเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีคนเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วบัดนี้บักอ้วน อาจารย์อ๊อดก็สิอยู่ผู้เดียวบัดนี้ลูกเต้ากันหนีเบิดบัดนี้
ได้เฮ็ดได้ครับเสาร์อาทิตย์
ทำให้
ไม่ไหวอย่างกูบอกว่า จะหายเลยก็ตลกเลย
โอ้ตาย
เห็นหน้าลูกก็ดีใจแล้ว อีเลียก็ขอหักอีเลียลูกกูนี่
ก็ยังขึ้นสี่กินแตลอดแม่มาสู้ยังเดียว้
เอ ยพอส่งเงินให้จักเที่ยบ่ ฮะ
บอ
นานบอกว่าสิเอาให้ลูกก็บ่ให้
คือเมียมึงกันละกูส่งให้ยังได้ก็ว่าถ้ากูบ่ส่ง
นั่นนั่น
เบิ่งกล้องนี่
ไอ้ไม่ใช่นี่แหละไอ้ว่าตลก
สิให้เฮ็ดหยังล่ะวะ
ก็ ดีใจครับ เห็นลูกมาหาดีใจครับบ่ได้ให้ย้อนความเสียใจเสียหยังดอก
มานั่งใกล้พ่อว่ามานั่งใกล้
โอ้
ลูกก็สิกลับบ้านเอ้ยลูกก็สิกลับน้องว่าบ่ได้อยู่น้ำพอเนาะครับ
ท่านเลยครับ แดด
บอกว่าก็
อ่อนอยู่ครับ
ว่าอยู่ไสอยู่บุรีรัมย์
นี่ครับ ครับ
บุรีรัมย์
วันนี้เรียนบุรีรัมย์ครับทั้งพี่ทั้งน้องครับ
อยู่บุรีรัมย์เบิด ตายบ้านนี้
นี่ครับ
โอ้ยผู้ใดเปิดอีหยังเนาะรถน้ำปลา
นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ลูกสาวคนใหญ่ครับผม
โอ้ยข้อ
ไปบอกย่ายังนี่
บอกแล้ว
เดี๋ยวขอไปอีกคือเขาขอไปน้ำกัน
ย่าให้เงินจักบาท
ให้100
ให้100
กูพาไปเบิกไหม
กลับไปเรียนแมันบ่นี่
แม่น
ปิดเทอมยังสิมาใหม่แม่นบ่
แม่นยัง
แม่นครับ
ปิดเทอมค่อยมาใหม่
ที่ไหนหายน้ำพอ
สิได้กลับไปเรียน
เสาร์อาทิตย์มาก็เล่นก็ได้ลูก
พี่สาวมาหับครับ อาจารย์อ๊อด
ที่ไหนหายน้ำพอที่ไหนหายน้ำพอ
โอ
ชื่อน้ำตาพอนะลูก
้ตาย คือลูกนกเอี้ยงเนาะอาจารย์อ๊อดเวลาเมาหั่นเจ้า หัวตอดงอกงอกงอกอยู่
นี่ครับมัน
เป็นไงลูกมาหา
โอ้ดีใจครับ
ดีใจกับเศร้าเศร้าได้บ่ลูกสิขอให้เศร้าเราก็เศร้าบ่ได้อีก
โอ้ย กะจะเฟิร์มให้เศร้าเท่าช่วงนี้ให้พ้นไปซะก่อน
หมดปี
ใส่มีเงินใส่มือให้ลูกจักบาท
บ่มีจักบาทครับ
โอ้ตายใช้เงินให้มื้อนั้นมื้อนึงเบิดแล้ว
มื้อนึงก็ ซื้อโทรศัพท์มาแล้วครับ
กินเหล้า
เดี๋ยวนั้นก็ซื้อแล้ว
ลูกมาหาบ่มีเงินบาทนี่ตาย
นะลองทำจำนะ
<laughs> เอ้ยบ่เหม็นเหล้าบ่นายเหม็นบ่
อย่ารังเกียจพ่อเด้อ
เหม็น
นั่น
เม็ดก็อดเอาจังได๋กับพ่อคือเอาลูก
ลูกยังเหม็นเหล้า สิพากันออกไปเลยบ่บัดนี้
สิออกไปเลย
ไปเลยไปบุรีรัมย์
ไปบุรีรัมย์
ออกมาตั้งแต่จักโมง
ตอน9 โมง
ขี่มอไซค์มานะ
อืม
ป้าบัดนี้สิอัดสามพุ่นที่กลับบัดนี้
อ่ะสามแล้ว
โอ้เบิ่งพี่น้องขี่มอไซค์มาจากบุรีรัมย์ บ่ได้อยู่นำพ่อไปเรียนอยู่บุรีรัมย์ ระยะทางจักโลอ่ะ
ประมาณ50กว่าโล
บ่ไกลดอก50
บ่หู40 50แหละ
เอาเงินมาให้บอกว่าดู ส่งมัน ได้ยังบอกโทรศัพท์
ได้ยัง
ได้แล้ว
สายชาติอีหยังอยู่ไส
ได้แล้วเบิดแล้ว
ในกระเป๋า
เบิ่งน้องนำแล้วลูก วันที่หนึ่งพอสิไปหา
เอา ไว้ไปโรงเรียน ให้วะอย่าให้
มึงห้องไห้เฮ็ดหยัง
บ่นึกว่าแม่นให้ ไปมันสิคำ
มึงห้องไห้เฮ็ดหยัง
สิพากันออกไปหายาบ่นี่
ไปมาแล้ว
ไป เดี๋ยวไปพ่อบ้านไปอยู่ หาพ่อให้อีกกันเนี่ยเงินพ่อน้ำยาก็มีอีกอยู่เด้ล่ะ
โอ้เงินฝากมีอยู่แสดงว่าเงินมีอาก
หลายหลายเนาะเงินหลายเนาะ
ว้าย
อยู่ตัวนี้
บ่มันอดธรรมดาได้นะ บ่มีแต่เมียเนี่ย
ติ
บ่มีหยังใดสิหาให้อยู่เอาบ่ ไปที่ลาบัดนี้มันสิพาน้องคำค่อยๆครับ
ไปหวัดดีป้าหวัดดีลุงทุกคนก่อนลูก ไปบอกคนบอกคน คุณ
ไปที่ละ
แอนไม่ออกบอกคนน้ำ
ลูกไปส่งลูกลูกไหวบ่นี่
ไหวครับไหว
ไหวก็ลูก
ครับ
โอ้อาจารย์อ๊อด
ได้ว่างกับพาน้องมา
บอกอยู่คันอยากมาเด็กกับผ้าบอกมาแม่บ่ได้
เล่น ทุกเสาร์อาทิตย์
แม่มึงอยู่ไสบ่นี่
อยู่บุรีรัมย์
นั่นอยู่กับไผ ฮะ
บ่ไหม
อยู่กับ
<laughs> โอ้ยใจเย็นๆสิไปน้ำลูกบ่นั่น
ไป
ไปไสฮะ
ไปเฮียนยา
อิหยัง
ไปกราบลาพี่น้องเพิ่น
ครับ
ค่อยๆครับ
ติ
ขอกราบขอลาครับไปส่งลูกกันครับบัดนี้ครับ
แม่ขายก๋วยเตี๋ยวหมู
โง่บ่พองบ่กินฮอดก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เลิกกินแล้วติ
ไปว่าหวัดดีเพิ่นว่า
สวัสดีครับ
ไปเดินทางปลอดภัย
แล้วเจอกันไหมครับ
อาจารย์อ๊อดไปน้ำลูกบ่นั่น
บอกครับไปส่ง